ก็ต้องดูอนาคตนะครับผม
อนาคตนี่นานไหม
อ๋อนี่ค่ะ
ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
นี่นะ
FC
นะครับ
คะคุณโอวาทกำลัง
เขาให้ความสนใจมากเลย
ครับผม
สัมภาษณ์อยู่เลยนะคะ
เออ ก็เลยก็เลยต้อง
อ่า
ถาม
รู้สึกว่า
นี่ถามให้แล้วนะครับ FC ที่ที่อยากจะรู้ว่า
ครับผม ได้ได้อันนี้ฟังจากปากแมงกะบี้ฟิล์มเนาะก็อ่าตอนนี้ก็คบกันอยู่แต่ว่าการแต่งงานยังเรายังไม่รู้ครับ
ใช่
เพราะว่าเราอ่าเพิ่งเพิ่งคบกันมาระยะหนึ่ง
เออ เออระยะหนึ่ง
นะครับ ครับผม
ครับ ก็เลยไม่รู้จะ
ก็ มันต้องรอดูอนาคตครับพี่อนุวัฒน์
อ๋อนะครับ
เพราะว่าผมก็ให้คำตอบไม่ได้ค่ะตัวเองยัง
อืม
เพราะว่า
ให้คำตอบไม่ได้เลยเพราะว่าเราอนาคตมันไม่แน่นอนนะครับ
เออ นะครับ
เออ
อืม
นี่เป็นคำพูดจากแมงกะบี้ฟิล์มชัดเจน
เรา เราดูใจกัน
ครับผม
มากเลย
ไปอีกก่อนสักพักจะมาดู
เออ
ใช่ครับก็เหมือนหลาย
เอ่อแบบเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเนาะ
ๆคู่หลาย ๆคู่ที่เขามีความรักกันคบกันนะครับผม
อ่า อืม
นี่นี่แล้วก็คือ
ครับผม
ดีใจไหม FC เขาไม่ได้โกหกเลยเขาพูด
ไม่ได้โกหกครับ
ใช่
ความจริง
พูดจริงครับ
น่า
เออนี่
คือความจริงนะคะ
อ่า
ยอมรับ ธรรมดาเขาต้องปิดบังนะแต่นี่เขาไม่ปิดบังใช่ไหม
ผมผมไม่ได้ปิดบังครับ
เออ เป็นผู้ชายไม่กลัวเสียหายนะ
เออ
ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ายอมรับไปเลยลูกผู้ชายไปเลยนะครับนะ
เออยอมรับลูกผู้ชายใช่เออ
อืม
ก็คือการแต่งงานมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
คนเราจะมีคู่มันก็ไม่ใช่เรื่องผิด
อืม ไม่ผิดหรอกครับไม่ผิด
เออ
อืม
อืม
นะครับ ถ้ามีโอกาสก็มีเนาะอายุก็เยอะพอสมควรแล้ว
อย่างเนาะบัดนี้เนาะ
ใช่ครับเยอะแล้วเยอะแล้วครับผม
เออ อายุสามสิบเจ็ด
จะกลับบ้านแล้วเหรอ
นะจะกลับบ้านแล้ว
สามสิบเจ็ดแล้ว
ครับผม
นะครับ ก็ไม่ใช่เด็กแล้ว
อ่า
น่าจะมีครอบมีครัวมีลูกมีเต้าได้แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันพี่อนุวัฒน์
ครับ โอ้เราคงตอนนี้คงมีลูกอีกไม่ได้แล้วล่ะ
อืม
ไม่เป็นไรก็พี่พี่มีกี่คนแล้ว
โอ้ นับไม่ได้อยู่
นับไม่ได้โอ้โห
ยังยังตามหา
แมงกะบี้ต้องรีบแล้วนะ รีบอย่า
อะ
เออ
อย่าดูนานนะ
อะ จะดูนานใช่ไหม
ไปดูนาน
อย่าดูนานนะ อย่า
FC เขาก็
ได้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 
ศึกษากันนานนะกะบี้นะ
ลุ้นกันอยู่ไม่ใช่อะไรที่ต้องถามตรงๆนี่
ครับผม
เออ
แล้วได้ข่าวว่าจะแต่งงานก็เลยถามเออ
เออ
น่าจะดีนะถ้าแต่งงานไปก็
อ๋อ ครับ
จะได้เป็นครอบเป็นครัว
ก็ ตอนนี้นะครับผมเลือกหน้าที่การงานก่อนนะครับ
อืม
ก็
ร่มไหลฉัน
ให้ให้เรามีเงินรายได้ที่เหมาะสม
อะไรเรือไม่เอามัน
มั่นคง
มั่นคงก่อน
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังรายได้เป็นไงบ้างตอนนี้
อ่า ก็ยังทรงตัวอยู่นะครับ ก็
ยังไม่เยอะพอ
อ่า ก็ยังพอว่าอยู่ได้สามารถส่งเงินให้แม่แล้วก็เก็บเงินได้บางส่วน
เออ โอ้เรายังมีภาระอยู่ด้วย
ใช่ครับผม
เออ
อ่า
อืม
โอเคก็ไปถามเยอะเราถามแค่นี้แหละ
ครับผม ครับผมได้ครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ
ครับ
แล้ว
แมงกะบี้
ผม
ก็
นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ฮะขอบคุณมากครับผม
คบกันได้มาสักพักหนึ่ง
อ่า
ขอจบเลยนะ FC
แล้วนะแต่ว่า
ครับผม
ครับ เอาแค่นี้
เพิ่งจะมาเปิดใจออกช่วงนี้นะคะแต่การคบกันนี้จะคบมานานแล้วล่ะนะตามที่นี่คบกันมานานแล้ว
อ่า ครับผม โอ้โห
เอ้าเรานึกว่าคนเดียวคนนู้นอยู่ด้วยเลย
แซวอีกแล้ว
เออ
เอาไปดีกว่านะฮะ
จ้า ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยว อยู่นานเดี๋ยวเสร็จ
นะอยู่นานเดี๋ยวเสร็จนะคะ
รู้ความจริงแล้ว
ดูความจริงแล้ว
นะ นี่นะคะ ยังไงก็มีอีกหนึ่งคู่แล้วนะคะ ที่จะเกิดขึ้นที่กกอกเรานะคะ คู่นี้นะคะ แล้วก็
ไม่ไอ้นายอ่ะ
ดูใจกันมานานแล้วนะคะนะ
นายโพสที่เขาพิมพ์มาอย่างเงี้ย
อืมแต่ก็
เดี๋ยวบอกว่านายเปลี่ยนฟอนต์ดีกว่า
ยังว่าแหละเนาะคนเราการจะมีครอบครัวตัดสินใจแล้วสัก
นะเปลี่ยนฟอนต์เดี๋ยวมัน อ่านก๊อปปี้นะ
ไม่นานเมื่อก่อนแมงกะบี้ FC เป็นล้านแล้ว
อย่างหนึ่ง มันต้องรอบคอบนะคะรอบคอบ
เดี๋ยว
เออ
นะคะ
เอ็มอะมองแมงกะบี้เป็นเด็กอยู่
เออโอ้เจ้าของร้านไหนเนี่ย
อืม
เอ็มอายุสี่สิบห้าแล้ว
นี่นะ
หายไปแล้วเจ้าของร้าน
แมงกะบี้สามสิบเจ็ด
ก็
หายไปแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่โจ้ กกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ จบแค่นี้เด้
สบายสบายนะ
อ